ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปโชคดีกันทุกคน นี่คือเลขที่เราได้ฟันธงให้ในแต่ละหลักนั่นเอง หลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วย เลขที่ออกคือเลข 3 0 และ 9 นั่นเอง ถ้าเราจับคู่ทั้งหมด เลขก็จะได้ประมาณนี้ 3 0 9 นี่คือข้อมูลงวดที่ผ่านมานั่นเองวันที่ 16 พฤษภาคม แต่สูตรของเราจะมีวิธีตัด ตัวเลขจะมีแค่ 3 ชุดเท่านั้น เพราะว่าหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว หลักสิบเราตั้งเป็น 3 ตัวและหลักหน่วยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น 2 2 7 3 8 8 3 0 9 งวดที่ผ่านมานั่นเอง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการตัดตัวเลขงวดละ 3 ชุดว่าทำกันยังไงนี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ ตัวเลขทุกตัวมีที่ไปที่มาแน่นอน แล้วเราจะมาดูว่าวันที่ 1 มิถุนายนงวดหน้า มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณาในการเลือกหวยรัฐบาลนั่นเอง ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้าผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อน ให้ทุกคนรู้จุด รู้ตำแหน่งในการคำนวณในแต่ละหลักนั่นเอง งวดถัดไปเราสามารถคิดและทำเองได้ อย่างเช่น 16 เมษายน ให้เราจดรางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง เลขหน้า 1 2 ท้าย 1 2 นำมาคำนวณนั่นเอง ไปดูที่หลักร้อยก่อน จุดขยันออกที่เราใช้ในการคำนวณให้วงไปที่ หลักหมื่น หลักพัน และหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 ใครดูงวดที่ผ่านมาหวังว่าคงจะพอจำได้ หลักสิบวงไปที่หลักแสน หลักร้อย และหลักสิบครั้งที่ 1 เลขหน้า หลักหน่วยหลักสุดท้ายวงไปที่หลักหน่วย หลักสิบที่ 1 ของเลขหน้าและหลักร้อยที่ 2 ของเลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดขยันออกในแต่ละหลัก เราวงจุดเดียวกันทุกงวด หลักหมื่น หลักพัน และหลักหน่วย หลักแสน หลักร้อย และ10 ครั้งที่ 1 หลักหน่วย 10 ครั้งที่ 1 เลขหน้าร้อยที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง และงวดหน้าก็วงจุดเดียวกัน หลักหมื่นหลักพันหลักหน่วย รางวัลที่ 1หลักแสนหลักร้อยและหลักสิบครั้งที่ 1เลขหน้า ใช้จุดเดียวกันทุกงวดนะครับเราเรียกว่าจุดขยันออกนั่นเอง เรามาดูวิธีการบวกตัวเลขกัน นะครับ วิธีการบวกตัวเลขใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน อย่างเช่นหลักร้อย 6 6 7 6 บวก 6 และบวก 7 นั่นเอง แบบนี้ 6 บวก 6 บวก 7 6 6 12 2 7 เป็น 9 9 เป็น 0 1 2 และ 3 นั่นเอง ส่วนหลัก 10 2 2 1 2 บวก 2 และบวก 1 แบบนี้ได้เท่ากับเลข 5 หลัก 10 จะมีเลขคงที่ที่เราต้องบวกทุกครั้ง คือเลข 2 3 และก็ 7 เป็นเลขคงที่ ทุกครั้งเลย หลักหน่วย 7 1 7 7 บวก 1 บวก 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 7 ได้ 15 5 เป็น 6 เป็น 7 เป็น 8 แล้วก็เป็น 9 นี่คือโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดหลักร้อยจะมี 5 ตัว หลัก 10 เดี๋ยวจะทำให้ดูวิธีการบวกหลักหน่วยก็จะมี 5 ตัว เราจะไปเริ่มบวกที่หลัก 10 ก่อนเป็นตัวยืน ผลลัพธ์ที่บวกได้เป็นเลข 5 ตัวนี้ ให้มาบวกเลขคงที่ ทั้ง 3 ตัวนี้ 5 บวก 2 ได้ 7 เอามาวาง 5 บวก 3 ได้ 8 มาวาง 5 บวก 7 2 มาวางแบบนี้ เราฟันธงหลัก 10 7 8 2 นั่นเอง นะครับ ทีนี้หลักร้อยกับหลักหน่วยมีทั้งหมด 5 ตัวเราจะเลือกมาหลักละ 1 ตัวเท่านั้น เราจะไปตัดที่หลักร้อยก่อน ให้วงไปที่หลักหน่วย 2 ตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่ 1 เลขหน้า 5 บวก 3 ฝั่งหลักหน่วยให้วงไปที่หลัก 10 หลักหน่วย ครั้งที่ 1 เลขท้ายนั่นเอง 7 บวก 4 แบบนี้ เป็นปากกาสีน้ำเงินจะเป็นตัวตัดนะครับแต่ทีนี้จะมีอีกตัวหนึ่งเพราะในแต่ละจุดจะมี 3 จุดนั่นเอง อีกตัวหนึ่งเป็นเลข 5 อีกตัวหนึ่งเป็นเลข 7 เวลาบวกกัน 5 บวก 3 บวก 5 ได้เท่ากับเลข 3 นั่นเอง คู่มิตรของ 3 จะเป็นเลข 8 ตรงนี้7บวก4 11คือ1 1บวก7ได้8คู่มิตรของ8จะเป็นเลข3นั่นเอง หรือให้ทุกคนบวก5ก็ได้ เราเรียกว่าคู่มิตรกัน วิธีการตัดตัวเลข ให้ดูข้างบนกับข้างล่าง ข้างบนกับข้างล่าง ตัวไหนที่ซ้ำกันเราดึงออกมาแบบนี้จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีตัวเดียวเท่านั้น ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เราก็นำเลข8มาวางข้างหลัง เป็นชุด2ตัวในงวดถัดไป ถ้าจะเลือก3ตัวก็เอา3ไปวางข้างหน้า แบบนี้ สรุปแล้วเลข3ชุดก็จะได้แบบนี้ทุกงวด16 เมษายนคำนวณออกวันที่2 พฤษภาออก388นั่นเอง เห็นไหมครับเราฟันธงหลักร้อยถูกต้องหลัก10มีเลข8หลักหน่วยฟันธง8ถูกต้อง แบบนี้ไปลุ้นรางวัลได้ งวดถัดไปเราจะคำนวณอีก จุดขยันออกที่เราได้วงเอาไว้ในแต่ละหลักนั่นเอง1 3 8 1บวก3บวก8 2 3 2 2บวก3บวก2 8 2 6 8บวก2และบวก6นั่นเอง นะครับ1บวก3ได้4 4บวก8ได้12คือ2 3 4 5และก็6แบบนี้ มีทั้งหมด5ตัว2 3เป็น5 5บวก2ได้7พอได้7แล้วเลขคงที่อย่าลืมนะครับเป็นเลข2 3แล้วก็7เลขคงที่ต้องตั้งบวกทุกครั้ง หลักหน่วยบวกกันได้16 7 8 9แล้วก็0นั่นเอง เราไปบวกเลขหลัก10ก่อนตั้งไว้เป็นตัวหลัก ผลลัพธ์ที่ได้เลข7มาบวกเลข2ได้9 7บวก3ได้10คือ0 7บวก7ได้4นั่นเอง14ไม่มีตัวทด ฟันธงไปที่หลัก10ทีนี้เราจะไปเลือกหลักร้อยกับหลักหน่วยมาอย่างละ1ตัวเท่านั้น ฝั่งหลักร้อย2จุดแรกจะเป็นหลักหน่วย2ตัวล่างหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า6บวกแล้วก็6หลักหน่วย2จุดแรกจะเป็นเลขท้ายครั้งที่1หลัก10หลักหน่วยก็คือ6บวก7นั่นเอง ทีนี้จะมีอีกตัวหนึ่งฝั่งหลักร้อยก็คือเลข6นั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยก็เป็นเลข6เช่นกัน เราก็บวกกัน6 6 6บวกกันได้18คู่ของ8จะเป็นเลข3หรือให้ทุกคนบวกไป5ก็ได้ 6 7 13 3บวก6ได้9คู่ของ9จะเป็นเลข4หรือบวก5ก็ได้ ทีนี้เรามาเลือกตัวเลขตัวไหนที่ซ้ำกัน เราเลือกออกมาฟันธงไปที่หลักร้อย ตัวที่ซ้ำกัน ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปก็คงจะพอจำได้ นี่คือหลักร้อยนี่คือหลักสิบและนี่คือหลักหน่วย เวลาตัดออกมาแล้ว ก็มาวางข้างหลังคือหลักหน่วย มาวางข้างหน้าคือหลักร้อยนั่นเอง เลขตัดเสร็จสับเรียบร้อยจะได้ทั้งหมด3ชุดแบบนี้16 พฤษภาเลขที่ออก309 3หลักร้อย0หลักสิบ9หลักหน่วยนี่คือตัวที่ถูกนั่นเอง แบบนี้ นะครับนี่คือจุดขยันออกในแต่ละหลักที่เราต้องจำเอาไว้ นะครับทีนี้ ใครที่สนใจอยากได้สูตรไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลสูตรแบบนี้ เราสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์นี้ 0658829300 นั่นเองเบอร์นี้ จะเป็นเบอร์ ID Line ใครมี Line ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไป หรือจะโทรมาก็ได้เป็นเบอร์เดียวกัน นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาเรื่องวิธีการคิดการคำนวณตัวเลข เพราะว่า อีกตัวหนึ่งที่เราต้องรู้คือตรงนี้และตรงนี้นั่นเอง เอาตัวไหนมาวางให้ครบ3จุดแบบนี้เอาตัวไหนมาวางให้ครบ3ตำแหน่งแบบนี้ เราจะตัดเลขเหลือแค่ตัวเดียวหลักร้อย ตัวเดียวหลักหน่วยมาจับคู่หลักสิบที่เราตั้งเอาไว้เป็นหลักนั่นเอง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ทีนี้มาดูงวดหน้ากัน มาดูงวดหน้าว่าได้ตัวไหนบ้าง5 1 9 5บวก1บวก9 2 3 0 2บวก3บวก0 9 0 6 9บวก0และบวก6นั่นเอง ไปดูหลักร้อยก่อน5 1 9บวกกันได้15 6 7 8และก็9มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยวันที่1มิถุนายน2 3 0บวกกันได้5บวกเลขคงที่2 3แล้วก็7อันนี้ต้องบวกทุกครั้งนะครับเลขตัวนี้ หลักหน่วยบวกกันได้15 6 7 8แล้วก็9จดเอาไว้ดูได้ เรามาดูหลัก10ว่าฟันธงตัวไหนเอาไว้5บวก2ได้7 5บวก3ได้8 5บวก7 12นั่นเอง ฝากให้ทุกคนไว้พิจารณาถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลือกหลัก10ที่มี7 8 2นั่นเอง และหลักร้อยให้ติดเลขกลุ่มนี้ หลักหน่วยก็เช่นกัน แต่ถ้าเราจะเลือกแค่ตัวเดียว หลักหน่วย2ตัวล่างหลักหน่วยครั้งที่1 7บวก9หลัก10หลักหน่วยครั้งที่1เลขท้าย6บวก5และอีกตัวหนึ่งสูตรที่ผมส่งไปให้จะมีบอกว่าเอาตัวไหนมาบวกเอาตัวไหนมาบวก บวกได้เท่าไหร่ ให้เพิ่มไป5แต้ม เพิ่มไป5แต้ม แล้วให้เราดูตัวที่ ซ้ำกัน จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้นหลักร้อย และหลักหน่วย มาวางข้างหลัง และวางข้างหน้า ก็จะได้เลข3ตัวแค่3ชุดเท่านั้น แต่ถ้าจับคู่ทั้งหมด ผมจับคู่ให้เป็นตัวอย่าง5 6 7 8 9อันนี้จะเป็นหลักร้อยนั่นเอง7 8 2 2 7 8อันนี้จะเป็นหลัก10ที่เราฟันธงเอาไว้และ5 6 7 8 9เป็นหลักหน่วยนั่นเองแบบนี้ ถ้าจับคู่ทั้งหมด นี่คือข้อมูล3ตัวนะครับ งวดวันที่1เดือน6หรือว่าเดือนมิถุนายนนั่นเอง ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูแต่ถ้าเราได้สูตรไปแล้ว เราจะรู้ว่าตัวนี้ คือเลขอะไรตัวนี้คือเลขอะไรนั่นเองจับคู่ได้3ชุดเท่านั้น นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าวันที่1มิถุนายนชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง ชอบคิดชอบคำนวณนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ติดต่อมาได้ 0658829300 เบอร์นี้ จะเป็นเบอร์ ID Line นั่นเอง หรือจะโทรก็ได้ ยินดีให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการคิดคำนวณตัวเลขและ ยินดีที่จะส่งสูตรไปให้ ไปนั่งคิดเองได้ จะได้รู้จุดนี้และจุดนี้ ว่าคิดกันยังไง สูตรการคำนวณเป็นเพียงแนวทางจากสถิติที่ผ่านมานะครับ บอกไว้ก่อนเราไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก และไม่ได้มาชวนหรือว่าแนะนำให้ใครไปเล่น นะครับห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ชอบการคำนวณตัวเลขอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา นะครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและ สำคัญที่สุดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ